ส่วนแล้วนี่มันเป็นอะไรที่แบบดูดีมาก ว้ายมังกรมังกรจะได้มังกรว้าวว้าว Extravagant นะคะเป็น dragon Cannelloni egg แล้วติดสถานะเยอะด้วยนะ มีทั้ง glitch cosmic แล้วก็ gravy gravy คืออะไรน้ำเกรวี่เหรอ หรือดินหรืออะไรอ่ะ อุ้ยเท่มาก ทุกคนไข่มังกรอยู่ที่แจงแล้ว ว้าว Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและในครั้งนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กับ Map Dig and Hatch a Brainrot นั่นเองค่ะวู้ฮู้ เห็นความวุ่นวายที่อยู่ตรงหน้านี้ไหม ตอนนี้นะคะ แจงได้ทำการ rebirth ตัวเองแล้ว และเราจะมาหาตัวที่สูงกว่า Exotic กัน เพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีอีเวนต์ Admin Abuse นั่นเองค่ะ ก็คือแบบวุ่นวายมากนะคะ ตอนนี้สถานะมากันเต็มไปหมดเลย ดูดิเห็นปะติดสถานะกันยกใหญ่เลยนะ ว้ายรอบนี้ได้ Legendary ทิ้งเป็นไงล่ะ หญิงด้วย จะบอกว่า Admin Abuse นี้นะคะทำให้เราได้ตัว Exotic ได้แบบง่ายมาก แล้วติดสถานะกันเพียบเลยนะคะทุกคนดูดิ แต่ตัวหนังสือหน้าจอเนี่ยทำให้มันแบบเล็กลงได้ไหมอุ้ย Epic ไม่เอาค่ะ อุ้ย Uncommon ไม่เอาค่ะ <gasps> Legendary มาอีกแล้วมาเตโอได้แล้วค่ะ ไม่เอา บอกแล้วไงว่าจะเอาแต่ Exotic เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่สถานะ Exotic นะ ก็คือตัวที่แบบเป็นตัว Exotic อะทุกคน อย่างตัวนี้เป็นไง สปาเกตตี้ตัวเลตตี้ egg นะคะวู้ ติดสถานะเยอะมาก ตัวนี้ค่ะ ติดสถานะ Revivify Cosmic แล้วก็มี Blood Moon แล้วก็ Clean ด้วย โอ้โห ความอลังการนี่มันคืออะไรกันแน่นะ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟส่วนตัว เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องกลัวใครมาแย่งแล้วนะคะ อยู่เซิร์ฟส่วนตัวไปเลยค่ะคุณพี่ แอดมินก็คือปล่อยของไม่อั้นเลยนะตอนนี้โอ้โห แล้วคือแจงกว่าจะเดินกลับได้ ตอนนี้คนเล่นอ่ะไม่ใช่ 1,500K นะแอดมินเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ดูแป๊บ
2,000 years later.
คนเล่นประมาณ100,000อ๋อเขานับถอยหลัง100,000อ๋ออีก 1,300 คนก็คือจะครบ100,000แล้ว โอ้โห เฮ้ยแบบนี้มันแบบมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ มันกำลังมาใช่ไหมหรือไง นี่แล้วดูตัวเนี้ยคือแจงได้มาด้วยนะคะทุกคนนี่ ว้ายตัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็คือระดับ cosmic เลยนะคะ ไม่ใช่ exotic นะ แต่ตัวนี้เป็น cosmic นะคะหู น้องว่าวหน้าบานตัวใหญ่มากเลยอะไปเราไปหาต่อ เมื่อกี้ตัวระดับ cosmic แจงว่ามันจะต้องได้อีก มันจะต้องได้เยอะกว่านี้อีกนะคะ อย่างที่เรารู้นะคะ ยิ่งไกลยิ่งได้ของดี เพราะฉะนั้นเราจะเดินไกลๆหน่อย แต่ว่าเอาจริงๆนะเกมนี้สนุกดีนะ แต่ตัวอักษรนะทำให้มันเล็กลงได้ไหม มันใหญ่มากเลยอะแล้วมันบังจอไปหมด นี่มาแล้วครับผม เราจะดูแอดมินกันนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าครบ 100,000 ผู้เล่นในครั้งนี้เนี่ยเขาจะให้อะไรเรา โอ้ epic เอาจริงนะ พอมันมีอีเวนต์ อุ้ยตกใจหมดเลย mythic mythic มาทิ้งค่ะ เราบอกแล้วเราจะเอาตัวที่มันแบบ rare exotic ขึ้นไป mythic มาอีกแล้วไม่เอา อุ้ยอะไรเนี่ย six seven six ไม่เคยมีแล้วหาตัวใหม่ๆก่อนนะ ว้ายอะไรอะ Extravagant ตัวจักรยานจะได้ตัวจักรยาน ว้าวว้าวเฮ้ยเพิ่งเคยได้ครั้งแรกเลยทำไงอะแล้วครั้งที่แล้วเราทำปกจักรยานไปแล้วแล้วครั้งนี้เราจะทำปกอะไรอะ แจงได้ตัวจักรยานอุ้ยเป็นระดับ extravagant ครั้งแรกของแจงเลยนะคะทุกคนอ่านผิดอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ว่ารู้แต่มันเป็นระดับสูงมากอะไม่เชื่อดูนี่เห็นไหม เอาแล้วไอ้นกนี่คือแจงเคยได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะแจงเคยได้ด้วยเหรอไอ้นกนั้นอะเดี๋ยวเอาน้องไปฟักก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวของน้องนั้นจะใหญ่ขนาดไหนตัวจักรยานนี่ก็คือเป็นอีกตัวนึงที่แจงชอบนะเพราะว่าเขาเท่มากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะต้องหาเก็บสักตัวหนึ่งแล้วล่ะไหนดูดิ Legendary เนี่ยมาเตโอโทษทีนะเราจะต้องเก็บนานแล้วว่ะอุ๊ยอะไรเนี่ย common ไปเลยนะขายไปให้หมดนะคะตุงเนี่ยก็ขายไปด้วยเรียบร้อยอุ้ยบอมบาดิโลที่แจงเก็บบอมบาดิโลไว้นะคะเพราะว่ามันจะต้องมีแบบใน rebirth ไงเห็นปะมีบอมบาดิโลด้วยมีอันไหนยังไม่ได้ฟักอีกไหมจ๊ะเอ้ยอันนี้ไงสปาเกตตี้ไม่ได้ฟักเลยตัวใหญ่ปะเฮ้ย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 ทำไมฟองมันใหญ่จังอะบึ้ม โอ้ไม่ใหญ่ขนาดนั้นค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะสวยอันเนี้ยเป็น exotic นะคะติดสถานะโคตรจะเยอะ Blood Moon cosmic แล้วก็มีคลีรีไฟด้วยนะคะว้าวไปครับไปขุดกันต่อตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาดีมากเลยนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าใครอยากหาตัวดีๆตัว rare ตัวจึ้งตัวที่แบบระดับสูงๆเนี่ยมาเล่นตอนที่มีกิจกรรมแจงบอกเลยนะคะว่าเขาคูณเยอะมากเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ละเขาคูณไปแล้ว 1,600 แล้วก็คูณสภาพอากาศเงินอีก3โอ้คูณเยอะอะคูณฟักไข่ให้ด้วยอะทำอะไรก็ได้ตอนเนี้ยฮึบ เอาละครับผมเฮ้ย exotic มาอีกแล้วสปาเกตตี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะโอ้ยขี้เกียจเดินไปเก็บอะทิ้งไปก่อนเฮ้ย exotic โคโคฟันโตเอเลฟันโตตัวนี้ไม่เคยมีอะ เก็บก็ได้วะเดินไกลซะด้วยดิคือขี้เกียจ return safety ไงมันเสีย Robux ไงตอนนี้มันไม่มีใครแย่งเราเราก็แบบเดินเก็บเอาก็ได้ เฮ้ย OP รักแล้วทุกคนอีกแค่500คนเท่านั้นนะคะเฮ้ยอีกแค่นิดเดียวครบแสนแล้วนะคะแบบเนี้ยตอนแรกแจงเข้ามาเล่นอะคนเล่นยังแบบประมาณพันอยู่เลยอะไปค่ะฟักไข่ไปเลยเนาะปกติเราเจอ map แบบ10 ล้านอะไรเงี้ยแบบนี้เขาแบบ100,000เขาดีใจแล้วอะจริงๆนะมันก็ดูอบอุ่นดีนะทุกคนแต่ตอนนี้ map อื่นอะที่แบบว่าไม่ใช่ map ส่วนตัวของแจงอะไม่ใช่เซิร์ฟส่วนตัวอะไรเงี้ยน่าจะกำลังเดือดนะคะน่าจะแย่งกันหนักมากอุ้ย common ทิ้ง อะไรอะติ๊กแท็กบาราบุมอันนี้มีแล้วค่ะไปเลย exotic ก็ทิ้งได้ครับเพราะว่าเราจะหาอะไรคะเราจะหาตัวที่มันแบบ OP กว่านี้อยากได้ช้างสตรอเบอรี่มาดิช้างมาโอ้ epic ไม่เอา common ไม่เอา exotic สปาเกตตี้ตัวเลตตี้มาอีกแล้วทิ้งอุ้ย legendary อะไรอะเราว่าคาสทูโนมีแล้วเดี๋ยวค่อยหาใหม่อันเนี้ย เฮ้ยอันนี้เป็น cosmic หรอตัวอะไรอะเอามองไม่เห็นสปีจันนิโออ๋อเป็นนกอันนี้เคยมีแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องเปิดสมุดอันนี้ epic ค่ะเก็บไปก่อนว้า six seven มา six seven เราเคยได้ไปแล้วนะคะทิ้ง common ไม่เอาอ่ะ common ไม่เอาโอ้ common ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเลยเร็วๆเร็วๆโอเคอันนี้มีแล้วนะคะเคยมีแล้วเคยมีแล้วไม่เอา
2,000 years later.
เอาจริงนะใครเห็นก็ต้องรู้ว่าแบบว่าผู้หญิงคนนี้นี่มันหยิ่งจริงตัวดีๆมามันไม่เอาเลยอ่ะมันไม่ใช่ไม่อยากได้นะทุกคนแต่มัน ทุกคน strawberry elephant strawberry elephant ว้ายเฮ้ยโอ้ โหเจอตัว secret ตัวแรก strawberry elephant เองมาแล้วอุ้ยไม่เคยมีเลยเพิ่งเคยได้ครั้งแรก โอ้โห หุยอันนี้ดีใจจริงทุกคน ดีใจมาก strawberry elephant ในที่สุดระดับ secret ของเกมนี้นะคะ แต่เป็นระดับ OG ของอีก map หนึ่งโอ้โห ฟักเลย แล้วติดสถานะเยอะด้วย Frozen Cosmic Blood Moon แล้วก็ Clean นะคะทุกคน skip ไปเลยดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ๆเลยลูกเอาให้เต็ม map อะแบบใหญ่เบิ่มอะเบิ่มเทิมอะเอาใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้เลยมาฮึบปัง <gasps> โอ้ ปุ้ง ว้าวหูตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยพอเราได้ตัว secret มาเขาทำให้บรรยากาศที่นี่ก็คือแบบเป็นสีแดงหมดเลยอะอ๋อจริงๆแล้วเป็น Blood Moon <laughs> สุดยอดน้องเป็น secret ตัวแรกที่แจงเคยได้เลยนะคะ แล้วดูเขาทำเงินให้เราดิ 5 ล้านต่อวินาทีนะ ตัวนี้คือหายไม่ได้นะคะ ตอนแรกคิดว่าเราจะได้ rebirth อีกครั้งนึง แต่ว่าตอนนี้ rebirth ไม่ได้แล้วนะคะ ต้อง pick up ดีๆ แล้วก็ตัวไปเก็บ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปซื้อ shovel ก่อน เพราะว่าทุกครั้งที่เรา rebirth เนี่ย shovel เราจะหายไปด้วยนะคะ อุ้ยตอนนี้แบบเรา chill แล้ว เราซื้อได้แล้ว ทุกคนเราจะเอาอีก มันจะต้องได้อีก ขออีกสักตัวหนึ่งได้ไหมอะอยากได้ตัวที่มันเจ๋งจึ้งกว่านี้อยากได้ตัวที่มันดี อยากได้ตัวที่มันเด่นมันเลิศเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ แต่ไอตัวจักรยานเนี่ยอยากได้ตัวมังกรกับตัวเหมียวอะครั้งที่เราจะลงคลิปไปใช่ไหมมีคนบอกว่าพี่คะหนูได้ตัวเหมียวแล้วนะคะแต่ยังไม่เคยได้ดิ common แมวเฮ้ย mythic แมวขอแบบระดับสูงๆเลย secret ไหมเอา secret มาตัวซ้ำแต่ไม่เอาบรีบรีบิกุสติกุสบอมบิกุสเอกนะคะ เป็นบรีบรี extravagant อีกแล้ว โอเค เอากลับบ้านไปก่อนเลย อีก1 นาทีนะคะ จะสตาร์ท 10K มันต้อง 100K ค่ะแอดมิน เอาจริงนะแจงไงเห็นในเซิร์ฟเขาว่ามีคนเล่น active อยู่ 100,000 คน แอดมินบอกว่า 10K มันต้อง 100K ค่ะฮัลโหล วางเลย นี่นี่นี่จักรยานมาแล้ว เปิดจักรยานก่อน จักรยานนี่ไม่ได้ใช้เงินในการฟักเลยนะคะ เก็บตังค์ครับเก็บตังค์โอ้โหมีตังค์พันล้านนะแค่นั้นแหละฮึบ ปุ้งโอ้ยตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย ตัวใหญ่กว่าช้างอีก เลิศ เอาละไปกันต่อ ขอแบบเดี๋ยวนะ เซิร์ฟเวอร์ลับตอนนี้คูณไปแล้ว 7,300 มันต้องได้ secret อีกตัวแล้วปะมันต้องมี secret อีกแล้วปะคูณไป 7,300ฮัลโหลดูข้างล่างนะคะทางซ้าย คูณ 7,300 จะได้ common เอาอะไรกับดวงอะเฮ้ย epic อันนี้ได้แล้วอะดิเนี่ยตัวนี้ได้แล้วโถเอ้ยเราวิ exotic อะไรอะตัวนี้อะไรอะติ๊กแตงพาราบุมได้แล้วไปวิ legendary มาเตโอไม่เอาค่ะได้แล้วเนาะ rhino ไม่เอาค่ะ mythic อุ้ย exotic มาอีกแล้วนะคะโคโคฟันโตยังไม่เอาค่ะ ขอตัวที่ยังไม่เคยได้แล้วกันอุ้ย จักรยานมาบ่อยนะเนี่ย คือคูณ 7,300แล้วจักรยานออกรัวอุ้ยไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ 7,300แล้วนะคะ คูณ 17,300 แต่แจงได้ common ตอนนี้ก็คือตัวระดับล่างๆเนี่ยไม่เห็นแล้วอะมีแต่ระดับสูงๆ ใครอยากหาระดับล่างๆ ต้องเป็นแจงแล้วถึงจะได้อะ Extravagant บรีบรีมาอีกแล้วนะคะ ไม่เอาแจงทิ้ง ขอ secret อีกตัวหนึ่งได้ไหม mythic โอเค ไปค่ะ epic ไม่เอาไหนลองเปลี่ยนโซนบ้างดิโซนหิมะอาจจะไม่เหมาะกับเราโอเคไม่ใช่โซนหิมะไม่เหมาะกับเราไม่มีที่ไหนเหมาะกับเราเลยจะบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แบบนี้เขาก็จะมีอีเวนต์เหมือนกันนะคะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสเนาะก็ลองมาเล่นกันได้นะทุกคนแบบนี้ก็สนุกดีนะโดยเฉพาะตอนที่แบบว่าไปแย่งไข่กับคนอื่นอะเพราะว่านี้แจงเล่นคนเดียวไงเนื่องจากมันมีกิจกรรมแจงอยากเก็บตัวให้มันครบแจงก็เลยมานั่งเล่นคนเดียวนะคะแต่ถ้าสมมติไปแย่งตัวคนอื่นนี่ก็คือไปดูคลิปที่แล้วได้ว่าแจงหัวร้อนขนาดไหนแต่เวลาแย่งได้ก็คือพุ่งตรงสะใจเวอร์เฮ้ยโอ้ย cosmic โบริโตบันดิโตเคยมีแล้วเนาะอันเนี้ยวิ exotic มา ลาสลอสตาเลริโตสนะคะมีแล้วยิงยิงอุ้ย บริโตบันดิโตโอเคเอากลับก็ได้วะ cosmic อะตัวนี้มันยังอยากอยู่กับเราไงสงสัยยังไม่มีอะมันก็เลยมาบ่อยเกินเอากลับก่อนละกันระดับที่แจงได้มาวันนี้นี่คือระดับสูงๆทั้งนั้นเลยอะทุกคนถ้าสมมติว่ามีใครเล่นใหม่แล้วเจอบ้านแจงไปอะเขาก็คงต้องมาลุมดูแล้วเขาจะบอกอุ้ยบ้านนี้เท่จังทำไมเจ้าของบ้านเขาดูเท่จังเลยอะมีตัวเยอะขนาดเนี้ยเขาไปเอามาจากไหนหรอเอามาจากกิจกรรมค่ะใครเขาจะไปนั่งขุดได้คะมาแล้วขออนุญาตเปิดไข่นี้เลยละกันนะบรีบรีดีกุสดีกุสบอมบีกุสนะคะ นี่เจ้าตัวนก อุ้ยทำไมมันใหญ่จังอะเอ้ยแล้วอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ยติดสถานะเฉย ปุ้ง ว้าตัวใหญ่มากเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่แฮะอยากให้มันใหญ่กว่านี้ไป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  hotspot โอเคโอ้โหติดสถานะอะไร frozen ด้วยอะช้างอยู่ไหนลูกเดี๋ยวจุ๊บช้างก่อนว้าตัว secret นะคะเรารักเขาแต่จริงๆอยากได้สักตัวนะเผื่อมันจะใหญ่กว่านี้เชื่อไหมมันต้องมี feel ที่มันใหญ่กว่านี้แจงขุดไปตามทางเรื่อยๆเลยอะ uncommon ทิ้ง uncommon ทิ้งไม่เอาเฮ้ย legendary อะไรคะไม่เอาค่ะ ทิ้งอย่างรวดเร็ว มังกรมังกรมังกรว้าวว้าว Extravagant นะคะเป็น dragon cannelloni egg จะติดสถานะเยอะด้วยนะมีทั้ง glitch cosmic แล้วก็ gravy gravy คืออะไรน้ำเกรวี่เหรอ หรือดินหรืออะไรอ่ะอุ้ยเท่มากทุกคนไข่มังกรอยู่ที่แจงแล้วว้าวแจงไม่เคยได้เลยอันเนี้ยแจงเพิ่งเคยได้นะคะเหลือแค่เหมียวแล้วล่ะถ้ามีเหมียวนี่ก็คือครบแล้วนะ index แจงนี่บรรทัดบนนี่ก็คือครบไปค่ะฟักเลยข้ามด้วย ไหนดูซิมังกรตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนกันเชียร์ เมื่อกี้บอกว่าขอให้ใหญ่มันได้เล็กอ่ะนี่ขอให้เล็กๆขอให้เล็กขนาดนี้ขอให้เล็กขนาดนี้อะแจงมองอย่างนี้เลยบุ้ง เล็กไหม เล็กอยู่ ไม่น่าขอเลยเอาจริงๆปะเอาตัวไหนเก็บดีอะทุกคนถ้าอย่างนั้นเอาอันนี้ exotic เอา mythic อะ mythic เก้าอี้เก็บไปก่อนละกันไม่เก็บขายเลยอะไปซะ อุ้ยน่ารักอะเพิ่งเคยได้เลยอะสุดยอดโหวันนี้เป็นอะไรที่แบบดีอะครั้งที่แล้วมีคนถามว่าจะได้มังกรยังค่ะเพิ่งเคยได้ครั้งนี้เลยแล้วรอบนี้ได้ช้างสตรอเบอรี่ว้าวโหดีใจอะขาดอะไรอีกอะขาดเหมียวอะอยากได้เหมียวอะตัวอื่นนี่ก็คือง่ายนะทุกคนเนี่ยไอ้พวกเนี้ยได้อะไรค่อยๆขุดไปอุ้ย mythic มาเมื่อกี้เพิ่งจะลบเองค่ะเขตคาคูคูเนี่ยอ๋อ BB ไม่เอาตกใจหมด cosmic มาอีกแล้วโอ้ยเบื่อจังอยากได้ secret กรบอไม่เอานะคะ legendary ลาวาคาซาทูโน่ จอบชิลแล้วตอนเนี้ย
2,000 years later.
กิจกรรมจบแล้วนะคะว้า ยแต่ไม่เป็นไรค่ะรอบเนี้ยก็คือไม่แย่นะแจงก็ค่อนข้างที่จะแบบประทับใจในสิ่งที่ตัวเองขุดได้มานะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะได้ rare และ common รัวๆมี epic โผล่มาบ้างนิดหน่อยแต่ common ออกแล้วนะคะตอนเนี้ยก็คือยืนยันได้เลยว่ากิจกรรมหมดแล้วจริงนะคะไม่คูณแล้วหรอแอดมินเอาเสียหน่อยไหมอีกจะทีไหมยังไม่ได้เหมียวเลยนะโอ้สงสัยเหมียวเนี่ยน่าจะได้รอบหน้าแล้วล่ะเราต้องมานั่งขุดหาเหมียวอีกสงสัยมันจะออกยากน่าดูเลยทุกคนเหมียวเนี่ยมันดื้อนะดูดิ common ออกรัวๆเลยตอนเนี้ยโอ้ย exotic มาเอากลับบ้านด้วยก็ได้เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมหมดแล้วนะคะคูณไป 17,000ได้แต่ละตัวมานี่ก็คือกรี๊ดแตกไปหลายแล้วนะทางช้างสตรอเบอรี่ทางมังกรเลยอ่ะวายตายแล้วใครไม่ทันนี่แย่เลยนะครั้งหน้านี่ต้องเอาให้ทันนะคะทุกคนเพราะว่าแอดมินเขาให้เนี่ยก็คูณเซิร์ฟเยอะมากนะเขาไม่ได้คูณแค่10ไม่ได้คูณแค่แบบ3ไม่ได้คูณ5นะคูณไป 17,000แสดงว่าตัวมันต้องออกยากมากถ้ามันเป็นเวลาปกติแล้วรอบนี้เขาคูณให้เป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมครบผู้เล่น 100,000 คนค่ะไปค่ะสปาเกตตี้นะคะเดี๋ยวแจงค่อยฟักแล้วกันนะครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะทุกคนบ้านอื่นเนี่ยน่าจะกำลังวุ่นวายกันกับการขุดน่าดูเลยน่ากำลังตีกันยับยับนะคะแอบไปดูสักทีหนึ่งดีไหมไปดูดีกว่าวิแล้วดูดิแต่ละตัวสถานะเพียบอะไหนดูซิตรงนี้เขาจะแบบเดือดกันขนาดไหนกันนะไหน โหเนี่ยเห็นปะอุ๊ยแต่ท่านเขา67เนี่ยแจงยังไม่เคยมีนะตัวเนี้ยกับเหมียวยังไม่มีเฮ้ยคนนี้เขามีว่ะเป็นระดับ mythic อะทำไมเขาได้เขา67อะดูไอเหมียวดิมันจะต้องได้แหละสักวันหนึ่งอะไอเหมียวเนี่ยอุ้ยบ้านนี้เขาก็มีเหมียวว่ะโอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปตามกลับตามเก็บเอาแล้วกันนะทุกคนอันนี้เขาขุดกันอยู่ไหมไม่ได้ขุดกันแล้วเนาะโอ้เพราะกิจกรรมมันหมดไงแต่ว่าตอนที่มีกิจกรรม Admin Abuse เนี่ยคิดว่าน่าจะเดือดนะคะน่าจะกันแย่งกันเยอะมากๆเลยเฮ้ยแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์อันนี้ยังคูณอยู่เลยนี่เอาเขาคูณอีกรอบเหรออะไรเนี่ยเซิร์ฟนี้ยังคูณอยู่เลยอุ้ยโอ้โหไอซาวาแกนเหมือนกันเหรอแล้วเขาทิ้งด้วยนะอันนั้นน่ะ อุ้ยเหมียวโอ้เขาได้เหมียวอ่ะทุกคนเราจะขี้เกียจไปแย่งกับเขาเดี๋ยวจะไปขุดเองดีกว่าอยากได้เหมียวอ่ะที่เขาขุดแต่ตรงไหนหลุมไหนวะที่ได้เหมียวเนี่ยอยากได้มั้งอ่ะ mythic เหมียว Strawberry elephant ว้าวจะโดนตีไหมวะทุกคนแจงเสียวอยู่นะเนี่ยจะโดนไหมวะกลัวเขาตีอ่ะแจงกดเลยละกันอย่ามายุ่งกับข้าอย่ามายุ่งกับคอยกดแล้วเก็บกดเก็บ <laughs> แจงได้ช้างสตรอเบอรี่2ตัวรอบเนี้ยสุดยอดปะนายดูดิเห็นเราปะนี่เรามีนี่ด้วยนะเรามี strawberry elephant ด้วยนะอุ้ย secret 2ตัวทำไมไม่เป็นตัวทีวีอะอยากได้ตัวทีวีอีกตัว ขอเหมียวได้ไหมอะทีวีไม่ได้ secret ไม่ได้แล้วขอเหมียวแล้วกันโอ้ legendary เสียง legendary นี่มันตกใจอยู่นะคือเสียงแบบอลังการเกินนะคุณนะ สงสัยดวงเราจะหมดไม่ใช่ดวงเซิร์ฟอย่างเดียวนะดวงเราด้วยดูขุดได้แต่ละตัว common นี่ uncommon โอ้ legendary เฉยๆค่ะ ว้ายได้แล้วได้เหมียวแล้วว้าว ฮู้ เหมียว cosmic ค่ะทุกคนยาฮู ในที่สุดเปิดสมุดได้สักทีนะคะว่าเขาตีจังเขาจะไม่ตีเราใช่ปะเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะคนดีแหละคนแถวนี้เขาไม่ได้ทำกันเห็นไหมก็บอกแล้วเขาเป็นคนดีเนาะนี่20 นาทีนะคะผมอุ้ยไม่รอแล้วขอเปิดดูเลยละกัน ปึ๊บ ตัวใหญ่ไหมจ๊ะไอเหมียวไอเหมียวไอเหมียว เมา ตัวน้อยหนึ่ง <laughs> แต่น่ารักไงตัวน้อยหนึ่งแต่น่ารักไงไม่เป็นไรค่ะนี่วางเลยปุ้ง ส่วนแล้วนี่มันเป็นอะไรที่แบบดูดีมากเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเขาก็จะมีการอัปเดตเป็นคริสต์มาสมาซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวเป็นคริสต์มาสมาให้เราได้เก็บสะสมกันอีกแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ index ของแจงเอาจริงๆนะมันเปิดได้หมดเลยแหละอย่างไลโน่เนี่ยแจงก็ได้มาบ่อยแหละกอร์บอลก็ได้บ่อยแหละจอบๆนี่ได้โคตรจะบ่อยแต่เขา Six Seven เนี่ยยังไม่เคยได้มั้งตัวอื่นเนี่ยหาไม่ยากเลยแต่แค่แจงขี้เกียจเดินเอามาเพื่อที่จะแบบเอามาใส่สวนนะแต่ไอ้คาปูชิโน่ฮาโลวีโน่เนี่ยอาจจะไม่ได้นะคะเพราะว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนไอตัวเขา Six Seven ก็คงฮาโลวีนเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีอัปเดตอะไรเนี่ยจะมาอัปเดตทุกคนได้ดูกันอีกนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงกับน้องๆทุกตัวในวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมไปเล่นกันนะคะถ้าใครสนใจ Dig and Hatch a Brainrot ค่ะบ๊ายบายมา เย้ ของดีจัดอะวันนี้โดยเฉพาะนี่ Strawberry Elephant ว่ะ เฮ้ยลืมฟักอีกตัวได้ไงเนี่ยเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าตัวนี้มันจะใหญ่ขนาดไหน มาแล้วมาแล้วขอใหญ่ๆขอให้ใหญ่กว่าบรีบรีขอมองแค่นี้ขอมองแค่นี้มันเหมือนมันจะไม่ใหญ่เลยเอาจริงปะปิ้ว เฮ้ยใหญ่แล้วใหญ่แล้วใครว่าไม่ใหญ่ใหญ่อยู่ วู้ <laughs> วู้ฮู้บ๊ายบาย